สวัสดีค่ะทุกคน 안녕하세요 วันนี้เราจะมา react เพลงของ YENA กัน ก็คือน้องได้เดบิวต์มาแล้ว สดๆร้อนๆเมื่อวานเลยกับเพลง Smiley งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปสองสามไป
Breaking news. A new superhero is reported to be seen at the Eiffel Tower yesterday.
Breaking news
Sprinkle hearts and smileys, which apparently have the power to make people happy. The name of this hero is Smiley Yena, and her intention is to smiley the world and beyond the universe. Where is her next target?
อืมอีโมจิ
What
หน้าบึ้ง
the Smiley Power?
น้องจะหยิบลูกโป่งใช่ปะอืมน่ารัก YENA โอ้ย ชุดน่ารักเนาะ ชุดแบบ เอ้ย เพลงน่ารัก ไอ้ดูดิ อ้า เมคอัพน่ารักมาก โอ้ย เปลี่ยนชุดแล้ว แล้วเป็นอีโมจิยิ้มแล้ว เพลงดีมาก แสงสีมีความญี่ปุ่นหน่อยๆนะ อันนี้คือที่ที่มา featuring กับ YENA ก็คือเขาเป็นสาวเท่มากเลยอะ สวยมาก เขาน่าจะเป็นคนที่ตรงข้ามกับ YENA ใช่ไหมใน เอ็ม วี YENA เป็นอีโมจิยิ้ม ส่วนอีกคนเป็นอีโมจิหน้าบึ้ง เพลงน่ารักมาก จังหวะสนุกมาก เอ้า สลบไปแล้ว อ้าว คนที่นั่งตรงนี้ใช่ไหม อ๋อเด็กอ๋อเด็กน่ารักเนาะ เหมือนส่งพลังคืน ให้ YENA เหมือนกันใช่ไหม YENA มอบพลังความสุขให้แล้ว น้องก็มาส่งคืนให้อะไรแบบนี้ โอ้เซตนี้ดีมาก แล้วชุดดีหมดเลยอ่ะ เฮ้ยมีอีโมจิยิ้มด้วย เนี่ยน่ารักมาก ทั้งคู่เลย อันนี้เป็นเครดิตทั้งหมด เครดิตในการทำเพลงอันนี้ จบแล้วหนึ่งสองสามไป อ่าท่าน่ารักเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ารัก แล้วด้วยความเป็น YENA ก็คือเพลงเข้ากับ YENA มาก โอ้ น่ารักน่ารัก น่ารัก เพลงน่ารักท่าเต้นก็น่ารัก YENA ก็น่ารัก ดูดิน่ารักอะ แล้วลายเต้น YENA ก็คือแข็งแรง โอ้ มุมกล้องดีนะ ช่องนี้มุมกล้องดีนะ โอ้ดูสายตา YENA ดิ ดี เพลงดีมาก น่ารัก น่ารักมาก จบไปแล้วกับเพลง Smiley ของ YENA ก็คือเพลงน่ารักสดใสเลย น่ารักมาก จังหวะสนุกมาก ท่าเต้นน่ารักมาก YENA ก็น่ารักมาก แล้ว ภาพรวมสีสันอะไรดีหมดเลย มีกลิ่นไอของญี่ปุ่นนิดๆ แล้วเพลงเหมือนเพลงแบบ บาร์บี้อะ เพลงบาร์บี้ แบบฟังแล้ว เหมือนได้ดูบาร์บี้ <laughs> ก็คือสไตล์บาร์บี้เลย สำหรับเรานะ ในความคิดเรา แล้ว YENA น่ารักมาก เพลงก็คือเหมาะกับ YENA เลย มีทั้งความน่ารัก สดใส เท่ๆ ก็คือชุดแต่โอ๊ย ยางกินปาก <laughs> ก็คือชุดแต่ละชุดก็คือดีหมดเลย เซตแต่ละเซตก็ดีหมดเลย แล้วเข้ากับ YENA มาก เพลงนี้เป็นเพลงที่เข้ากับ YENA มากๆ มีทั้งความน่ารักสดใสขี้เล่น ความเท่ แล้ว YENA ก็มี เนี่ย สามอย่างเนี่ยครบเลย ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ อันนี้เป็นเพลงที่แบบทุกคนต้องได้ฟังอ่ะ มันเป็นเพลงที่แบบฮิวใจคนจริงๆ แบบตามชื่อเพลงเลย Smiley จะยิ้มไปกับ YENA ถ้าคุณได้ฟังเพลงนี้ ดีมากทุกคน ทุกคนต้องได้ไปฟังได้ไปดู เอ็ม วี น่ารักมาก ท่อนติดหู เยอะเลย นั่นแหละฝากเพลงใหม่ เพลงแรก เพลงใหม่ เพลงเดบิวต์ของ YENA ด้วยนะคะทุกคน ไปติดตามน้องกันได้ ที่ช่อง Official ของน้องเลย สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ